สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร วันนี้ย่าพรจะ ตำส้มตำถั่วนะคะ ใส่หมูกรอบค่ะ ย่าพรก็ใส่พริก ลงไปในครกนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ช้อนหนึ่ง ใส่ปลาร้า สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็คนก่อนนะคะ แล้วก็ชิมน้ำก่อนค่ะ ชิมว่ารสชาติเป็นไง โอ้ยังไม่ได้ใส่มะนาว บีบมะนาวใส่ค่ะ ลืมมะนาว ใส่มะนาวไปลูกนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามไปช้อนหนึ่ง เดี๋ยวพรก็ชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา อร่อยแล้วค่ะ ใส่น้ำน้ำปลาไปหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วย่าพรก็จะหั่นหมูใส่ หั่นหมูกรอบใส่ค่ะ นี่นะคะ หมูสามชั้นกรอบของย่าพร หนังกรอบค่ะ นี้ย่าพร ทำมันเป็นตา มันเล็ก มันก็เลยหลุด ร้อนมากๆเลย เพิ่งจะทำเสร็จค่ะ เพิ่งจะทำเสร็จ ย่าพรก็เอาหมูสามชั้นลงไปนะคะ ไปคลุกเคล้าด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ตำถั่วใส่หมูกรอบของย่าพรนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ